เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ กับอ่า เอางาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับพวกก็จ่ายเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะครับ <laughs> บ้าอีกเช่นเคยนะครับ มาวันนี้อยู่ค่าย Pragmatic นะครับ หรือว่า pp กันมั่งนะครับ อยู่เกม Sweet Bonanza นะครับ เวอร์ชันดั้งเดิมนะ Original นะครับเออเวอร์ชันคริสต์มาสไม่ค่อย work ว่ะนะครับ แต่วันนี้พิเศษเลยนะครับ ลองใส่เทคนิคดูหน่อยนะครับ วันนี้จะลองแบบ เทคนิค bet ทิ้งนะครับเพื่อนๆให้หน้าสวยไหลสักสามสี่ combo แล้วแม่งซื้อนะครับนะครับ ไม่รู้เป็นไงบ้างลองดูหน่อยวันนี้ขอลองนะครับกับ Sweet Bonanza รู้สึกว่าช่วงนี้มาดีนะ ในเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ เออ ก็ทุน สองพัน นะครับ เล่นแบบไหน bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ Lucky Time คืออะไร หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลย ก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี pp แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเอง ค่ายละสี่เกม นะครับ เออเจ็ดรอบไอสัตว์ปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ แจ้งช่วงเกมแตกหนักแตกกระจาย อะไรก็ว่าไปนะครับเพื่อน แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนทำความเข้าใจสล็อตหน่อยนะ มันมีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เออ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะ มา วันนี้หน้าสวยสัก สามสี่ combo นะนะครับ เอาเทคนิคที่เคยใช้กับเกมอื่นพวก คลีโออะไรเงี้ยนะครับ ลองดูหน่อย ยังไม่เคยลองเลยนะครับ เกมนี้มันปรับได้ สี่สิบ สตังค์นะครับ ขั้นต่ำสุด ซื้อก็ได้นะ สี่สิบ บาท เออ นะครับ อุ้ย สามอัน แบบนี้ต้องซื้อ สองพัน กดสักพันหนึ่งดีกว่า เออ นะครับ ครึ่งครึ่งนะครับ กันเหนียวไว้ก่อน พอทริคนี้ไม่รู้เป็นไงมั่งนะ เออ นี่ครั้งแรกเลย มา เพื่อนๆ เกมในตำนานนะครับ Sweet Bonanza เวอร์ชันดั้งเดิม ดอกแรกว่าวก่อนเลย ดอกสองกล้วย ห้า ต้องไหลนะ นี่องุ่นคูณเอาคูณมาแล้ว ฟ้า กล้วยสวยอีกไหมโอ้โห บวกห้า spin โอ้โหบวกสี่ โอ้ย ยังไม่จบ combo โหด โอ้โหไหล โอ้โหสี่ไม้ คูณเท่าไหร่ หกร้อยมา โอ้โห แม่งลืมไปสี่ไม้ก็บวกห้านะครับเพื่อนเกมนี้ไอสัตว์ สามไม้ก็พอแล้ว เออ ได้สี่โอ้โหลาย ลายแบบนี้อีกไม้หนึ่งบวกอีก บวกอีกมา อุ้ยคูณสิบลน ยังไงล่ะเพื่อนห้าร้อยเก้าสิบสี่โอ้โหซูเปอร์ออก โอ้โหบวกมาแล้วเพื่อนๆคูณคืนทุนมาด้วย เหลือเก้าหมุน โอ้โหเขียว อุ้ยอุ้ยคูณห้าสิบ คูณห้าสิบ โอ้โหคูณยี่สิบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ซุปเปอร์บอม โอ้โห สามพันแปดสิบเอ็ด อุ้ยคูณสิบคูณสิบสองโอ้นี่บอมออกดีมากอุ้ยไข่ไม้หนึ่ง อุ้ยสิบสองอุ้ยนิ่งเลย แตงโมหกแล้ว หกโอ้โหห้าบาท เสียดายกล้วยนะกับฟ้า โอ้ยอย่านิ่งดิลูก เอ้ย เอามาอยู่หกหก สองลูก องุ่น ยังไงต่อ อุ้ยอีกไม้หนึ่ง โอ้โหขาดอีกไม้ไม่งั้นบวกห้าต่อ โอ้โห สามร้อยสิบแปดนะครับโอ้โห โหดชิบหายนะครับโหดเยี่ยเหี้ยบอมห้าสิบบอมยี่สิบตกนะครับใน หมุนเดียวกันโอ้โหดอกนั้น สี่พัน กว่า โอ้โหทุน สองพัน กดไปพันเดียวตอนนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นต่อเลยนะครับ เออเล่นเกมนี้ด้วยนะกูแนะนำอย่างนะครับได้แล้วควรเลิกนะครับสวิต นะครับ ก็คล้ายๆกับชูการัตนะครับแต่ชูการัตโอกาสไปต่อนี่ยังมีนะครับแต่ว่าสวิตนี่สมมุติว่าแตกมาแล้วโอกาสจ่ายนี่ยากนะครับยากมากเลยนะครับโอ้โหนี่บอมลนโหดมากนะครับ ลายนั้นคูณเจ็ดสิบแปด โอ้โหสุดจัดนะครับบอมสามลูกมีห้าสิบ หนึ่งลูกยี่สิบ หนึ่งลูกโอ้โหและคอมโบไหลสวยด้วย นะครับอือหือเทคนิคนี้วันนี้ก็มาลอง trick นะครับ trick ส่วนตัว bet ทิ้งนะครับคือ bet ขั้นต่ำเลยสี่สิบสตางค์นะครับ ให้รอหน้าสวยหรือว่าอมยิ้มสักสองสามอันแล้วซื้อนะครับโอ้ได้ผลดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ โอ้โหก็ ไปเล่นเวอร์ชันคริสต์มาสนะแต่ว่าก็ไม่ work เท่าไหร่ผมชอบเวอร์ชันนี้มากกว่านะครับดั้งเดิม original นะนะครับแต่ว่าก็ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับเพื่อนๆแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันนะครับคุณชอบแบบนี้มากกว่าอ่ะก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ